คอ ลชกับแนวร่วมเนี่ยก็พบเจอกันบ่อยนะครับในฐานะเป็น ในในในฐานะเป็นผู้ร่วม ในการเคลื่อนไหวนะครับในทางประชาธิปไตยมาตลอดนะครับแองเจโลเองก็เป็นคนรุ่นใหม่นะครับเป็นคนรุ่นใหม่ที่มีส่วนในการเคลื่อนไหวทางการเมืองนะครับรวมไปถึงนะครับเป็นเพื่อนๆครับของผู้ต้องขังนะครับหลายคนที่ถูกดำเนินคดีเพราะการใช้สิทธิเสรีภาพนะครับสิ่งที่อยากมาชวนแองเจโลคุยคืออย่างนี้แองเจโลเอ่อ อยากชวนคุยว่าสถานการณ์ตั้งแต่รัฐธรรมนูญหกสิบมันมีมาเนี่ยนะครับปีนี้เจ็ดปีแล้วนะครับผ่านการเคลื่อนไหวการชุมนุมใหญ่ในปีหกสามเป็นต้นมาอยากชวนคุยนะว่าภายใต้ยุคสมัยของรัฐธรรมนูญปีสองห้าหกศูนย์เนี่ยมันส่งผลอย่างไรบ้างครับต่อการใช้สิทธิเสรีภาพในการแสดงออกทางการเมืองนะครับโดยเฉพาะอาจจะลองสโคปเวลาหน่อยเนาะก็คือตั้งแต่หกสามที่มันเกิดการชุมนุมที่แนวร่วมมีส่วนร่วมครับผมเชิญครับ
ก็สวัสดีทุกคนนะครับผมผมแองเจโลมาในฐานะตัวแทนนักศึกษาวันนี้ สำหรับคำถามแรกครับผมมี ประเด็นหนึ่งประเด็นหลักที่อยากจะพูดในวันนี้ก็คือเรื่องปัญหาในตัวบทครับผมของรัฐธรรมนูญซึ่งปัญหาหลักที่ผมอยากจะมาพูดในวันนี้นะครับคือปัญหาของคำที่ไม่ชัดเจนและเปิดช่องทางให้ศาลเนี่ยตีความอย่างผิดเพี้ยนละเมิดสิทธิและเสรีภาพของประชาชนนะครับซึ่งผมมีสองคำที่อยากจะพูดถึงวันนี้นะครับคำแรกก็คือความมั่นคงของรัฐ ความมั่นคงของรัฐเนี่ยจะปรากฏอยู่ในมาตรา ยี่สิบห้า วรรคหนึ่งนะครับซึ่งก็พูดประมาณว่าคนไทยเนี่ยมีสิทธิเสรีภาพจนกว่าและใช้ได้จนกว่าจะไปกระทบต่อความมั่นคงของรัฐสิทธิของคนอื่นหรือศีลธรรมอันดีนะครับก็เห็นได้ว่า พอมัน set up อย่างนี้แล้วความมั่นคงของรัฐเนี่ยครับมันมาเป็นเหตุผล อันหนึ่งที่รัฐจะสามารถอ้างในการให้ความชอบธรรมกับการออกหรือใช้กฎหมายที่จำกัดสิทธินะครับผมซึ่ง ปัญหาในคำนี้ครับคำว่าความมั่นคงของรัฐเนี่ยคือสิ่งที่ผมเชื่อว่าทุกคนคงทราบอยู่แล้วครับคือมันเป็นคำที่กว้างมากมันเป็นคำที่ไม่ชัดเจนเลยคือสามารถรวมหลายอย่างมากจนไม่สามารถเห็นกฎเกณฑ์หรือขอบเขตของคำนี้อย่างชัดเจนนะครับประชาชนก็ไม่สามารถเข้าใจถึงสิทธิหรือหน้าที่ของตนภายใต้กฎหมายความมั่นคงพวกนี้ได้ ซึ่งมันมี ครับมันมีคดีอันนึงนะครับที่เห็นปัญหานี้อย่างชัดเจนเลยเป็นคดีที่นักวิชาการอื่นๆก็เคยยกมาและเป็นคดีที่ไปถึงศาลฎีกาเลยนะครับเป็นคดีที่จำเลยเนี่ยถูกกล่าวหาว่ากระทำการหมิ่นธงชาติตามมาตราหนึ่งหนึ่งแปดประมวลกฎหมายอาญานะครับในคดีนี้ศาลชั้นต้นก็ยกฟ้องเพราะเห็นว่ามันยังไม่ชัดเจนว่าการกระทำของจำเลยเนี่ยเป็นการหมิ่นธงชาติอย่างไร อัยการก็ยื่นอุทธรณ์ศาลอุทธรณ์ก็พิพากษาว่าผิดให้จำคุกจำเลยจำเลยก็ไปยื่นฎีกานะครับจนศาลฎีกามีคำตัดสินสุดท้ายว่า ยกฟ้องครับให้ยกฟ้องเพราะความไม่ชัดเจนของกฎหมายนี้ หมายความว่าแม้แต่วงการตุลาการไทย แม้แต่นักกฎหมายไทยเอง ก็เข้าใจถึงปัญหาของคำนี้ครับ ความไม่ชัดเจนของคำว่า ความมั่นคงของรัฐ แต่ก็น่าตลกดีนะครับว่าถึงไอ้คำนี้มันจะมีปัญหามากแค่ไหนเนี่ยผู้ร่างรัฐธรรมนูญ หกสิบ คุณมีชัยก็ยังเลือก ที่จะเพิ่มคำนี้เข้ามานะครับ คือก่อนรัฐธรรมนูญ หกสิบ เนี่ยในบทที่เกี่ยวกับสิทธิเสรีภาพยังไม่มีคำว่าความมั่นคงของรัฐนะครับผม ทำให้ทุกวันนี้เนี่ยผมว่าผลกระทบที่ร้ายแรงที่สุดก็คือการที่ตุลาการไทยเนี่ยครับมองว่า ความมั่นคงของรัฐสำคัญกว่าสิทธิเสรีภาพของประชาชน ผู้ถูกกล่าวหาในคดี ความมั่นคงนะครับ ซึ่งส่วนมากก็เป็นผู้ชุมนุมผู้แสดงความคิดเห็นทางการเมืองก็ ไม่สามารถต่อสู้คดีอย่างเต็มที่ ไม่ได้รับการประกันตัว ไม่สามารถเปิดพยานหลักฐานมาเพียงเพราะอาจเป็นพยานหรือหลักฐานที่เป็นภัยต่อความมั่นคง พูดง่ายๆนะครับ คือศาลแค่ต้องอ้างคำเดียวคือคำว่าความมั่นคง และคุณไม่สามารถต่อสู้คดีของคุณเลย นี่คือสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในปัจจุบันครับผม และมากกว่านั้นนะครับศาลรัฐธรรมนูญก็ยังยก คำนี้ความมั่นคงมาเรื่อยๆ มาใช้ทำหลายอย่างครับ มาใช้ให้ความชอบธรรมกับกฎหมายที่ใช้ปราบปรามคนคิดเห็นต่าง เช่นมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง มีการใช้เพื่อสั่งให้กลุ่มประชาชนหยุดชุมนุมแสดงความคิดเห็นต่อหลากหลายประเด็นนะครับ รวมถึงเรื่องสถาบัน หรือแม้แต่การสั่งยุบพรรคการเมืองนะครับคำตัดสินล่าสุดก็มีการวางหลักอย่างนี้เช่นกัน ดังนั้นเนี่ยผมว่าคำแรกที่เป็นปัญหานะครับที่ไม่ชัดเจนคือคำว่าความมั่นคงของรัฐ คำที่สองที่ผมจะพูดถึงวันนี้นะครับ คือคำว่าเคารพสักการะเคารพสักการะที่ปรากฏอยู่ในมาตราหกนะครับ ที่บัญญัติว่าพระมหากษัตริย์ทรงอยู่ในฐานะอันเป็นที่เคารพสักการะ ผู้ใดจะกล่าวหาฟ้องร้องหรือละเมิดไม่ได้ ซึ่งที่มาตรานี้นะครับ มักจะถูกอ้างโดยนักกฎหมายและนักการเมืองฝ่ายอนุรักษ์นิยมว่าสร้างหน้าที่ในการเคารพสักการะพระมหากษัตริย์ให้กับประชาชนไทยและเป็นเหตุผลทำไมจึงต้องมีมาตราหนึ่งหนึ่งสองนะครับ แต่ความจริงแล้วถ้าเราไปเปิดหนังสือคำอธิบายกฎหมายรัฐธรรมนูญเนี่ยครับ เราจะเห็นว่าความจริงแล้วมาตราหกเนี่ยแล้วการที่กษัตริย์อยู่ในฐานะเคารพสักการะเนี่ยครับ เพียงหมายความว่ากษัตริย์เนี่ยต้องเป็นกลางทางการเมืองนะครับ ไม่ทำอะไรที่อาจถูกวิพากษ์วิจารณ์ได้ เช่น การถืออำนาจทางการเมือง ดังนั้นเนี่ยกษัตริย์ต้องมีคนเซ็นรับสนองทุกการกระทำและเป็นเหตุผลว่าทำไมกษัตริย์ไม่ต้องรับผิดทางอาญานะครับผมและไม่สามารถถูกฟ้องร้องทางอาญาได้ ซึ่งอันนี้เป็นหลักการที่คนนี้อาจจะเคยได้ยินนะครับผมก็คือหลักการ the king can do no wrong because the king can do nothing จากที่ผมได้อธิบายเราก็สามารถเห็นได้นะครับว่าที่จริงแล้วเนี่ยมาตราหกเนี่ยไม่ได้เป็นกฎหมายที่ อธิบายถึงเหตุผลที่จะไปสร้างผลอะไรตามมาทีหลังนะครับผมมันเป็น กฎหมายที่อธิบายถึงผลในตัวของมันอยู่แล้วซึ่งผลอันนี้ก็คือการที่กษัตริย์ละเมิดไม่ได้ที่หมายความว่ากษัตริย์ไม่อาจถูกฟ้องร้องได้ สิ่งเดียวที่ควรเกิดขึ้นนะครับก็คือถ้าคุณไปฟ้องร้องพระมหากษัตริย์เนี่ยศาลก็ไม่รับเพราะว่ามีการคุ้มครองอันนี้อยู่ไม่มีอะไรที่เกี่ยวกับการสร้างโทษทางอาญาให้กับการหมิ่นกษัตริย์เลยนะครับหรือไม่มีอะไรเรื่องการบังคับที่ต้องเคารพสักการะ แต่ศาลก็ยังคงยืนยันที่จะตีความอย่างผิดเพี้ยนอย่างนี้เรื่อยๆนะครับแล้วก็มีหลายกรณีหลายคดีที่มีการละเมิดสิทธิ์อย่างหนักนะครับเช่นในคำตัดสินคดีหนึ่งสองก็มีการวางวางหลักอย่างนี้เยอะในคำตัดสินตัดสิทธิ์ตลอดชีวิตของคุณช่อก็มีการวางหลักอย่างนี้นะครับแม้แต่คดีล่าสุดการล้มล้างและยุบพรรคพรรคก้าวไกลนะครับก็เป็นคดีที่ศาลวางหลักอย่างนี้ซึ่งผมขอพูดสุดท้ายว่าคือส่วนตัวผมมองว่าไอ้คำเดียวที่อาจจะสร้าง ปัญหาได้ในการตีความมาตรานี้นะครับที่อาจจะสร้างความ ไม่ชัดเจนความเข้าใจผิดจากฝ่ายตุลาการเนี่ยคือคำว่าเคารพสักการะครับผมเพราะมันไม่มีคำนี้เลยในประเทศอื่นนะครับดังนั้นผมเชื่อว่าคำนี้มีปัญหาแน่นอน ครับผมประมาณนี้ครับผม
โอเคขอบคุณในโลกคำที่มันไม่ชัดเจนเนี่ยไปสร้างผลกระทบเกิดเป็นคดีการเมืองขึ้นซึ่งแน่นอนครับตอนนี้เรามีเพื่อนๆนะครับเรามีหลายท่านที่ถูกพิพากษาแล้วก็ถูกสั่งให้จำคุกอยู่นะตอนนี้นะครับหลายๆคน จองจำนะครับหลายๆคน ต้องออกไปหลายๆคนเสียชีวิตไปนะครับชวนโลกคุยอย่างนี้ครับว่า รวมรวมไปถึงนะครับในขณะเดียวกันเนี่ยนอกจากนี้ก็ยังมีเรื่องของการเรียกร้องเรื่องของนิรโทษกรรม ประชาชนด้วยชวนคุยครับคุณโลว่าถ้ารัฐธรรมนูญมันเป็นทางออกของการจำกัดหรือการตัดทอนสิทธิเสรีภาพเนี่ย รัฐธรรมนูญใหม่ควรเขียนเรื่องนี้ไว้อย่างไรแล้วเราควรทำอะไรเพิ่มเติมอีกไหมนอกจากการมีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่
ถ้าพูดถึงการแก้ปัญหาคดีการเมืองในทางเชิงกฎหมายรัฐธรรมนูญเนี่ยครับผมว่าต้องเริ่มด้วยการพูดว่าความจริงเราไม่ต้องแก้หรือเปลี่ยนอะไรเลยนะเพราะ เราก็มีกลไกในการคุ้มครองสิทธิเสรีภาพของคุณในกระบวนการยุติธรรมอยู่แล้วนะครับก็คือสิทธิในการประกันตัวที่อยู่ในมาตราที่สิบเก้าของรัฐธรรมนูญเนาะแต่อย่างที่ทุกคนคงเห็นกันก็คือ สิทธินี้ในคดีความมั่นคงใช้ไม่ได้จริงๆมีปัญเพราะซึ่งผมมองว่ามันเป็นเพราะว่า มันยังมีปัญหาในเชิงทัศนคติของผู้พิพากษาครับผมคือสุดท้ายแล้วเนี่ยคุณอาจจะมีหลักการหรือกลไกอะไรที่บัญญัติในตัวบทกฎหมายแต่ถ้าเกิดผู้พิพากษาเขาไม่เคารพไม่นึกถึงหลักการพวกนี้ครับสุดท้ายแล้วมันก็ไม่มีผลอะไรเนาะอย่างแรกเลยผมก็ต้องพูดว่าผู้พิพากษาก็จะต้องเข้าใจก่อนครับว่ารัฐเนี่ยมีหน้าที่เพียงแค่รับรองไม่ได้มีอำนาจหรือหน้าที่มาพรากสิทธิเสรีภาพของประชาชนไปครับเพราะสิทธิเสรีภาพเนี่ยเป็นสิ่งที่อยู่ในตัวของพวกเราทุกคนอยู่ในตัวผมอยู่ในตัวคุณเป็นสิ่งที่อยู่ในสภาวะธรรมชาติของมนุษย์อยู่แล้วนะครับดังนั้นพอยแรกของผมเลยในการแก้ปัญหาคดีการเมืองเนี่ยครับคือ สิ่งที่ต้องเปลี่ยนคือทัศนคติของผู้พิพากษาครับผมนักกฎหมายไทยอันนั้นคือสิ่งที่ต้องเปลี่ยนก่อน แต่ผมเข้าใจนะครับคือการเปลี่ยนทัศนคติหรือการที่เราจะปรับแนวคิดเรื่องอะไรเนี่ยเป็นกระบวนการที่อาจจะใช้เวลานานหรือเวลาสักพักแต่สิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นได้ในตอนนี้นะครับในกระบวนการร่างรัฐธรรมนูญใหม่เนี่ยคือการ แก้มาตราหรือร่างมาตราในเวที่จำกัดดุลพินิจของศาลครับลดแนวโน้มที่จะมีการตีความกฎหมายในลักษณะที่ให้ความชอบธรรมกับการละเมิดสิทธิเสรีภาพของประชาชนครับซึ่งข้อเสนอที่ผมอยากชูครับคือการร่างมาตรา ยี่สิบห้า วรรคหนึ่งขึ้นมาใหม่นะครับให้สะท้อนคือควรเขียน เลยนะครับว่าสิทธิเสรีภาพของประชาชนละเมิดไม่ได้ควรจะสะท้อนหลักการความละเมิดไม่ได้ของสิทธิเสรีภาพของประชาชนเลย เอาเหตุผลทุกอย่างในการจำกัดสิทธิเสรีภาพยกเว้นการพิทักษ์สิทธิเสรีภาพของผู้อื่นออกนะครับเพราะผมว่าเหตุผลเดียวเราควรอยู่ด้วยฐานของการเคารพสิทธิเสรีภาพของผู้อื่นอันนั้นควรเป็นเหตุผลเดียวในการจำกัดสิทธิไม่ควรมีอะไร อื่นนะครับซึ่งบทก็จะออกมาประมาณนี้ครับผม สิทธิเสรีภาพของประชาชนละเมิดไม่ได้รัฐไม่อาจพรากสิทธิเสรีภาพของประชาชนไปได้การจำกัดสิทธิเสรีภาพโดยกฎหมายสามารถกระทำได้เพียงถ้ามีความจำเป็นในการพิทักษ์สิทธิเสรีภาพของผู้อื่นและต้องมีความเป็นสัดส่วน ผมไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญหรือเก่งอะไรมากในการร่างกฎหมายนะครับแต่ผมเชื่อว่าถ้าเกิดเรามีบทในลักษณะนี้เนี่ยมันจะมีข้อดีสองอย่าง อย่างแรกนะครับคือมันจะเป็นการวางวางหลักความละเมิดไม่ได้ของสิทธิเสรีภาพนะครับรัฐ อย่างน้อยก็จะมีหน้าที่ที่ไม่สามารถพรากสิทธิอันนี้ออกไปจากคุณได้ซึ่งอย่างน้อยนะครับจะยกระดับการพิทักษ์สิทธิเสรีภาพของประชาชนขึ้นมานิดหนึ่ง แล้วมากกว่านั้นนะครับก็จะเป็นการจำกัดดุลพินิจของรัฐในการออกหรือใช้กฎหมายที่จำกัด สิทธิเสรีภาพอย่างมากที่สุดแล้วเพราะเราจำกัดเหตุผลไว้แค่เพียงว่าถ้าเกิดคุณไปละเมิดสิทธิเสรีภาพของคนอื่นนะครับแล้วยิ่งไปกว่านั้นเราจะจำกัดว่าหนึ่งต้องมีกฎหมายมารับรองสองต้องมีความจำเป็นและสามต้องมีความเป็นสัดส่วนไม่เป็นมาตรการที่ถ้าพูดในภาษาธรรมดานะครับเกินไปถ้าเป็นมาตรการที่เกินไป ซึ่งผมเชื่อนะครับ ถ้าเกิดเรามีการร่างบทขึ้นมาในลักษณะแบบนี้เนี่ยครับ รัฐจะไม่สามารถมาอ้างความมั่นคงของรัฐในการเป็นเหตุผลให้ความชอบธรรมในการมาละเมิดสิทธิเสรีภาพของผู้คนของประชาชนทุกคนนะครับ ซึ่งก็อาจจะช่วยแก้ปัญหาเรื่องคดีการเมืองได้นะครับ เพราะคดีส่วนมากนี่ก็เป็นคดีที่อยู่ในหมวดความมั่นคง พอยที่สองของผมนะครับก็จะเป็นการร่างมาตรา ยี่สิบห้า ขึ้นมาใหม่ให้สะท้อนหลักการความละเมิดไม่ได้ของสิทธิเสรีภาพ และเอาความมั่นคงของรัฐออกจากบท เพื่อลดแนวโน้มที่จะถูกตีความในลักษณะที่ให้ความชอบธรรมกับการละเมิดสิทธิเสรีภาพของประชาชนนะครับ แล้วก็ประเด็นสุดท้ายนะครับ คือนอกจากคำว่าความมั่นคงผมก็ยังมองว่าคำอื่นๆที่ไม่ชัดเจนและสร้างปัญหาก็ควรจะถูกเขียนนะครับ เช่นคำว่าเคารพสักการะ ผมขอชี้แจงก่อนเลยนะครับว่าการที่เราจะไปปรับเปลี่ยนคำนี้ครับ ไม่ได้เป็นการลดทอนสถานะของกษัตริย์อย่างใดเลยนะครับ กษัตริย์จะยังคงเป็นที่เคารพสักการะที่หมายความว่าจะยังคงเป็นกลางทางการเมืองอยู่ การที่เราไปปรับบทนี้จะแค่ทำให้บทเนี่ยมันชัดเจนกว่าว่ากำลังสื่อถึงหลักการอะไรกำลังสื่อถึงหลักการ the king can do no wrong because the king can do nothing นะครับ ซึ่งมันก็มีหลาย option สำหรับในการปรับทำให้มันชัดเจนขึ้นนะครับ เราอาจจะใช้คำว่าประมุขของรัฐเลย อันนี้เป็นคำที่เป็นกลางมากขึ้น และก็สื่อถึงสถานะของพระมหากษัตริย์โดยตรงเลยนะครับ หรือเราอาจจะไป option ของญี่ปุ่นนะครับ ในรัฐธรรมนูญญี่ปุ่นบัญญัติไว้ว่าพระมหากษัตริย์อยู่ในฐานะสมมุติเทพนะครับ อันนี้ก็เป็น option ที่จะแสดงถึงความอยู่เป็นกลางทางการเมืองอย่างชัดเจน เป็นเพียงแค่สัญลักษณ์ของชาตินะครับผม ส่วน อีก option นึงผมว่า option ที่แบบ เรียกว่าไงน้อยที่สุดนะครับ เป็นสิ่งน้อยที่สุดที่เราทำได้ในตอนนี้ครับ คืออาจจะแค่ตัดคำว่าสักการะออกไป เหลือเพียงแค่ว่าเป็นที่เคารพนะครับ ซึ่งการถ้าเกิดเราไปปรับเป็นอย่างนี้เนี่ยมันจะตรงกับประเทศอื่นๆนะครับ ที่เป็นประชาธิปไตยแบบมีกษัตริย์ใต้รัฐธรรมนูญหรือ constitutional monarchy อื่นๆนะครับ ซึ่งมักจะใช้คำว่า revered respected หรือ sacred นะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราไปเปลี่ยนเป็นแค่คำว่าที่เคารพเนี่ยมันก็จะตรงกับเหมือนหลากหลายประเทศ แล้วประเด็นสุดท้ายที่ผมอยากพูดวันนี้นะครับ คือมันอาจจะมีบางคนนะครับที่ยกมาว่าอ้าว ประเทศอื่นมันก็ใช้คำว่าเคารพสักการะไม่ใช่เหรอครับ ซึ่งผมขอยืนยันนะครับว่าเรื่องนี้ไม่จริงนะครับ ไม่มีประเทศอื่นใช้คำนี้เลย แล้วความเข้าใจผิดอันนี้เนี่ยอาจจะเกิดขึ้นจากการสิ่งที่ผมอธิบายไปก็คือรัฐธรรมนูญอื่นเนี่ยใช้คำที่ใกล้เคียง ใช้คำว่า respected sacred ที่อาจจะใกล้เคียงเลยหมายความว่าเป็นที่เคารพนะครับ แต่รัฐธรรมนูญไทยฉบับที่แปลมาเป็นอังกฤษเนี่ยครับเราไปดูมาตราหกเนี่ย ไอ้คำว่าเคารพสักการะเนี่ยมันแปลออกมาเป็นคำว่า revere worship ครับผม Revere คือเขาเอ่อเคารพ worship คือสักการะนะครับ ดังนั้นแม้แต่ฉบับอังกฤษที่เตรียมมาโดยคณะเอ่อกรรมการกฤษฎีกานะครับ ก็ยังเห็นชัดเจนเลยว่าไม่มีประเทศไหนที่ใช้คำนี้นะครับ มีแค่ประเทศไทยที่ใช้คำว่าเอ่อ revere worship หรือเคารพสักการะดังนั้น point สุดท้ายของผมในวันนี้นะครับ คือแก้มาตราหกและเปลี่ยนคำว่าเคารพสักการะไปเป็นคำที่เป็นกลางมากกว่าครับและสื่อถึงสถานะของพระมหากษัตริย์อย่างชัดเจน เช่น ประมุขของรัฐ ซึ่งจะทำให้หลักการของกฎหมายอันนี้ชัดเจนขึ้นครับผมครับขอบคุณมากครับ
โอเค